สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรนะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ วันนี้ฝ้ายก็จะพามาชมเกรดรุ่นรถ Toyota Hilux Revo นะคะ วันนี้เป็น Smart Cab เกรดรุ่น mid ยกสูงนะคะ เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะคะ ในคลิปที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับปรุงรุ่นมานะคะ เกรดรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Revo Smart Cab ยกสูง หรือเรียกว่า Prerunner นะคะ เกรดรุ่น mid นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฝ้ายไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าตอนนี้ยืนอยู่คนเดียวแล้วฉีดวัคซีน สอง เข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในแต่ละจุดในแบบต้นฝ้ายสายสมรกันนะคะ อย่าลืมกดด้านล่างด้วยนะคะ ไลค์กดถูกใจหรือคอมเมนต์มานะคะ ไปชมกันค่ะ มาเริ่มต้นดูจากด้านหน้านะคะสำหรับ Hilux Revo รถรุ่นนี้นะคะ เป็นเกรดรุ่น mid นะคะ ไฟหน้าชัดเจนรุ่น mid นะคะ เป็น bi-beam projector พร้อม แอล อี ดี แบบ Light Guiding ไฟ Daytime แบบ Light Guiding นะคะ ค่อนข้างสวยงาม ตัวนี้มีมาตั้งแต่รุ่นก่อน Minor Change แล้วนะคะสำหรับโคมไฟนี้และเป็น แอล อี ดี นะคะ มองแล้วค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมมากของการให้จังหวะไฟเปิดปิดเห็นไหมคะ เหมือนกับเกรดรุ่นรถแบบระดับหรูอะนะคะ มีไฟเปิดปิดการให้จังหวะที่ค่อนข้างโอเค รุ่นนี้เนี่ยเป็นเกรดรุ่นที่ขายดีตลอดกาลเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเกรดรุ่นกลางๆนะคะ เราก็ได้ออปชั่นภายนอกเนี่ยเหมือนเกรดรุ่นตัวท็อปเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้เราด้วยนะคะ แล้วเห็นไหมคะ จุดๆเล็กๆคืออะไร นั่นก็คือเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เหมาะกับลูกค้านะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความปลอดภัย ในเรื่องของการจอดนะคะ หรือในเรื่องของการเข้าตรงจุดที่มันแคบอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับเกรดรุ่นนี้เนี่ยมีปรับเพิ่ม minor change มานะคะ ออปชันนี่ค่อนข้างคุ้มถ้าลูกค้าได้ไป ถ้าลูกค้าได้ไปนะคะ นั่นก็คือเบาะหนังภายในนะคะ ทั้งคันพร้อมทั้งเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ เกรดรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดว่าอ่าขออภัยนะคะ รุ่นนี้ลืมบอกว่าเป็นในคลิปเป็นเกียร์ออโต้ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะอีกหนึ่งราคานะคะ สีขาวธรรมดาราคาถูกลงนะคะ ราคาถูกลง เจ็ดพัน บาทนะคะ อันนี้คือลายล้อแม็กของเขาเดี๋ยวฝ้ายอ่านรหัสยางให้นะคะ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็มีรูหกรูนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเกรดรุ่น mid ของ Smart Cab จะได้ลาย ล้อแม็กเหมือนรุ่น Entry นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสี่ประตูนะคะ รุ่น mid นะคะ จะได้ลายล้อแม็กเหมือนกับตัวท็อปเลยนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแล้วแค่ลูกแล้วแต่ลูกค้าสนใจนะคะว่าชอบแบบไหนคำว่า Prerunner Superflex Suspension ก็จะมีติดอยู่ที่เกรดรุ่นที่ยกสูงนะคะแล้วก็บ่งบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยคือรุ่นรุ่นยกสูง Prerunner เท่ากับยกสูงนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ แล้วก็การให้จังหวะไฟกระพริบหรือไฟฉุกเฉินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้จังหวะ สวยงามนะคะ จังหวะไม่เร็วไปไม่ช้าไปนะคะ เห็นไหมคะว่าเกรดรุ่น Mid Smart Cab เพิ่มในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหลังเข้ามาให้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดด้านข้างทั้งสองฝั่งแล้วก็ต้องช่วงตรงกลางนะคะ ติดไว้ในส่วนของ ทางเหยียบขึ้นด้านหลังอะค่ะ ตรงกันชนท้ายนะคะ แล้วก็จะมีซ่อน กล้องมองหลังสำหรับเวลาเข้าเกียร์ R นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามแล้วเรียบร้อยนะคะ กล้องมองหลังสำหรับเกียร์ R ก็จะแสดงภาพไว้ที่หน้าจอ อยู่ด้านในนะคะ หน้าจอ แปด นิ้วนะคะ เพื่อให้ลูกค้าที่ใช้เนี่ยได้ความปลอดภัยจากเซ็นเซอร์ แล้วยังได้ความปลอดภัยเพิ่มเติมอีกนะคะ จาก กล้องมองหลังนะคะ บางทีมุมอับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เซ็นเซอร์ก็จะเตือนได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาพเลยก็กล้องมองหลังก็จะช่วยในเรื่องภาพอีกหนึ่งครั้งนะคะ เติมน้ำมันนะคะ อยู่ฝั่งด้านซ้ายด้านหลังนะคะคำว่า Prerunner นะคะ ก็ ก็บ่งบอกถึงคำว่ายกสูงนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะสำหรับเกรดรุ่น Hilux Revo นี้นะคะ มีแคมเปญโปรโมชั่นมากมายหลายสิ่งให้เลือกสรรนะคะ เหมือนเดอะมอลล์เลยนะคะสำหรับต้นฝ้ายก็ยินดีพร้อมให้บริการสำหรับทุกท่านนะคะ เกรดรุ่นนี้สีในคลิปนี้นะคะเขาเรียกว่าสี Silver Metallic นะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ เป็นสีขายดีตลอดกาลนะคะ ราคาอย่างที่บอกไป แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวธรรมดาราคาก็จะถูกลง เจ็ดพัน บาทนะคะ มือจับประตูในการเปิดเป็นโครเมียมทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ไฟนะคะที่อยู่ที่กระจกหูช้าเป็นโครเมียมด้านบน แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ช่วงกลาง แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นดำด้านนะคะ เป็นดำด้าน ก็สวยงามค่ะ revo นะคะก็เป็นพิมพ์นิยมนะคะ เป็นตัวรถพิมพ์นิยม สามารถใช้ได้ตลอดกาลนะคะ สามารถใช้ได้ตลอดกาล ไปดูด้านในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะว่าการปรับเปลี่ยนปรับปรุงรุ่นนี้เนี่ยมีการเพิ่ม ออปชันนะคะ ก็คือตัวเบาะหนังนะคะ ก็คือใส่มาให้แล้วจากโรงงาน เป็นเบาะหนังคุณภาพดีจากโรงงานพร้อมตะเข็บสีขาวนะคะ คุณภาพหนังอย่างดีเกรดพรีเมียมนะคะ เปลี่ยนมาให้ทั้งตัวพนักวางแขนนะคะ ที่ด้านล่างเป็นกล่องเก็บของเนี่ยมาให้เลยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของประตูนะคะ ก็เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นหนังลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนเองนะคะ ได้มาตรฐานโรงงานเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ และยังไม่พอแค่นั้นค่ะ และยังไม่พอแค่นั้นลูกค้าจะได้ เบาะไฟฟ้าปรับทุกทิศทางมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ค่อนข้างอำนวยความสะดวกนะคะ ขออภัยสะดวกให้กับลูกค้านะคะที่สนใจเกรดรุ่นราคากลางๆ แต่ได้ออปชั่นบางอย่างเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ พวงมาลัยก็หุ้มหนังเหมือนตัวท็อปพร้อมตะเข็บสีขาว การจับพวงมาลัยหุ้มหนัง และการออกแบบของพวงมาลัยนี้นะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ย จับตัวพวงมาลัยได้อย่าง ขับทางไกลอะค่ะ จับได้อย่างสบายนะคะ ขับรถทางไกลไม่เครียด ในส่วนของการออกแบบเบาะปีกด้านข้างรองรับโอบรับลูกค้านะคะ แล้วก็การจับพวงมาลัยสบายๆ พวงมาลัยแบบเบาสบายนะคะ ความเร็วกับพวงมาลัยก็คือประสานกันนะคะ มีการปรับจูนมาแล้วเรียบร้อยนะคะทำให้ลูกค้าไม่เครียดเลยค่ะสำหรับการขับขี่ในระยะทางไกลนะคะ เรือนไมล์ก็จะเป็นดิจิตอลนะคะเป็น ที เอฟ ที สวยงามค่ะ เป็นดิจิตอล แล้วก็ยังคงมีสถานะของความเป็นเข็มในเรื่องของบอกรอบบอกเลขไมล์นะคะ คลาสสิก พวงมาลัยมี multifunction นะคะ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นการทำงานของเรือนไมล์ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการทำงานของหน้าจอพร้อมกับรับสายวางสาย ในเรื่องของบลูทูธด้วยนะคะ เกรดรุ่น mid แอร์ยังเป็นแอร์ manual แต่ไม่ใช่เรื่องลำบากใจที่ลูกค้าจะใช้งานนะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นลมกลางลมแรงนะคะ หรือว่าลมเบานะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ปรับอุณหภูมิได้ตามสบายนะคะ หน้าจอ แปด นิ้วนี้รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ มีปุ่มสำหรับการใช้ระบบประหยัด Eco Mode และ Power Mode นะคะ ในเรื่องของการขับขี่แบบมันนะคะสำหรับตัวเกรดรุ่นแคปนะคะ เห็นไหมคะว่าช่องแคปเนี่ยไม่ได้แคบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเบาะแคปวางให้ก่อนออกรถอีกทีนึงนะคะ ไม่ได้แคบเลยลูกค้านั่งได้สบายๆนะคะ ระยะทางไกลก็นั่งสบายๆ นั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ ถ้าเกิดตัวเล็กหน่อยก็นั่ง สี่ คนได้นะคะ เป็นทั้งรถเชิงพาณิชย์ก็ได้ ใช้ในครอบครัวก็ดี หาเงินต่อยอดก็ดีนะคะ เกรดรุ่นนี้มีกุญแจให้ทั้งหมด สาม ดอกนะคะ ก็จะเป็นแบบ jackknife key หรือกุญแจรีโมทแบบซ่อน สอง ดอก แล้วก็กุญแจธรรมดานะคะ หนึ่ง ดอกนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยนะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะลืมเปิดไฟหน้านะคะ กระจังหน้าก็ค่อนข้างที่จะเป็นพิมพ์นิยมอย่างที่บอกไปเบื้องต้นก็สวยงามมากขึ้น เน้นไปที่โครเมียมนะคะ เน้นไปที่โครเมียม แล้วก็เน้นไปที่สัญลักษณ์คำว่า Toyota นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาดูนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนสนใจให้ฝ้ายได้น้อมรับแล้วก็บริการนะคะ ก็สามารถสอบถาม เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ คลิปนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เกรดรุ่น Mid เกียร์ออโต้ยกสูงนะคะ มาเจอกันนะคะ สอบถามเงื่อนไขฟรีดาวน์ไม่มีคนค้ำนะคะ แคมเปญต่างๆมาได้เลยค่ะ หรือจะขับฟรี เก้าสิบ วันในช่วงนี้ก็มีนะคะ สอบถามกันมานะคะ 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 สนใจแบบไหนอยากได้อะไรทักเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าฝ้ายตอบสนองความต้องการในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ฝ้ายก็จะรีบทำนะคะฝ้ายก็จะรีบทำแล้วฝ้ายก็จะรีบจบปิดการขายเพื่อให้ได้การบริการ เพื่อให้ลูกค้าได้การบริการจากฝ้ายที่ดีเยี่ยมนะคะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับท้ายคลิปนะคะฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนสละเวลาเข้ามาชมคลิปของต้นฝ้ายสายสมรนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชมคลิปในอนาคตเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจให้ฝ้ายดูแลและบริการนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกดลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์ไว้ให้ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในทุกๆคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ